ฮอตไลน์สายสุขภาพ ฮอตไลน์สายสุขภาพ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการฮอตไลน์สายสุขภาพนะคะสำหรับเช้าวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับพริกมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ หลายบ้านคงจะปลูกพริกนะคะ ไว้เป็นพืชผักสวนครัวไว้ทาน เพราะว่าหลายคนบอกว่าชอบรสชาติที่มันเผ็ดร้อน แต่นอกจากใช้ปรุงอาหารแล้วนะคะ พริกยังมีสรรพคุณทางยาที่ทางวงการแพทย์ เขาสกัดสารบางตัวจากพริกนะคะ เพื่อมารักษามาบรรเทาอาการปวดได้หลายชนิดด้วยกันค่ะ วันนี้คุยกันว่าอาการปวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดต้นคอ ปวดขา หรือว่าปวดหลากหลายที่หลายคนบอกว่าปวดจากการนั่งทำงานนานๆ สามารถที่จะบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ ด้วยสารสกัดจากพริกนะคะ อาการที่ว่าและยาที่ว่านี้คืออะไร ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันค่ะ
สายสุขภาพ
เบต้ากลูแคนเป็นสารสำคัญที่พบได้ในยีสต์ สาหร่าย เห็ด และพืชบางชนิด มีรายงานมากกว่า 5,000 ฉบับจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ยืนยันตรงกันว่าเบต้า 1,3 ดีกลูแคนมีประสิทธิภาพในการเสริมภูมิคุ้มกันดีเยี่ยมในมนุษย์ เป็นที่ชัดเจนว่าคนจำนวนมากป่วยเรื้อรังเพราะ ร่างกายเสียสมดุลจากโภชนาการและอาหาร ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเสียสมดุลทำให้ไม่สามารถขจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ดี ได้รับสารพิษทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว เบต้ากลูแคนช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเกิดภูมิคุ้มกันสมดุล กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมอย่างมีประสิทธิภาพ มีการศึกษาทั้งในสัตว์ทดลองและในคนจำนวนมาก ยืนยันว่าเบต้ากลูแคนใช้ได้ดีกับผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งก่อนเข้ารับการรักษา ระหว่างการรักษา และฟื้นฟูหลังการรักษา รวมทั้งโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเช่น ภูมิแพ้ แพ้ภูมิตัวเอง ภูมิคุ้มกันบกพร่อง เบต้า 1,3 ดีกลูแคนของ Transfer Point สกัดจากยีสต์ขนมปัง เป็นสารเบต้ากลูแคนบริสุทธิ์ และมีปริมาณสูงใน